วันนี้อยากจะนำกระเป๋าแบรนด์ต่างชาติ มานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จัก ซึ่งครูเคสประทับใจมากๆเลย คือเป็นแบรนด์กระเป๋าจากประเทศสเปน หลายๆคนก็อาจจะรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีเนาะ ก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังใน โลกณปัจจุบันมากๆ เพราะว่าเขามีทรวดทรงมีรูปร่างของกระเป๋าที่เป็น timeless แล้วก็ถือได้กับหลากหลายสไตล์หลากหลายชุด แล้วที่สำคัญคือคุณภาพดีมากๆสำหรับครูเคแล้วนะครูเคไม่ได้เป็นคนที่ ช้อปปิ้งกระเป๋าราคาแพงมากๆ คือเต็ม max ก็คือ 20,000 ประมาณนี้ เพราะว่าครูเคอยากจะถือได้บ่อยๆ เราก็ไม่รู้สึก เครียดหรือกังวลว่าเอ้ยกระเป๋าแพงเดี๋ยวมันจะเลอะเดี๋ยวมันจะพัง คืออยากจะใช้ให้ได้นานๆ แล้วเกิดประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นกระเป๋าก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ ขอถือนานๆหน่อยเถอะอ่ะหลายๆคนอาจจะรู้จักแบรนด์นี้ วันนี้นำมาเสนอ2ใบเป็นพี่กับน้อง <laughs> ครูเคชอบมากๆ แล้วครูเคก็แบบ ถือได้แบบทุกชุดเลยอ่ะเอามาใบแรกเลยนะ เจ้าตัวน้อง น้องตัวเล็กน่ารักมาก ก็เป็นกระเป๋าหนังแท้นะคะ หนังมันไม่บาง แล้วก็ สิ่งที่น่าสนใจกับใบนี้ก็คือครูเคชอบ silhouette ของมัน คือเป็นทรงหกเหลี่ยม แล้วมันไม่ดู feminine มากเกินไป สายมันดูน่ารักมากๆเลย เห็นไหมว่ามัน elevated basic ได้ดีมากๆ หรือถ้าวันไหนคุณแต่งตัวเป็น business casual look หรือเป็นsmart casual look คุณสามารถถือแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม ก็ดูน่ารักมากๆ ทุกคนที่ติดตามครูเคจะรู้เลยว่าคำว่า functional หรือ versatile เนี่ย เป็นสิ่งที่ครูเคหลงไหลมากๆ คือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือจะต้องแบบ เกิดความอเนกประสงค์ไม่ได้ซื้อมาใช้ครั้งหนึ่งแล้วจบไปเนาะมันสำคัญเนอะโดยเฉพาะการช่วยโลกร้อนด้วยอ่ะต่อไปแนะนำคุณพี่ให้รู้จัก อ่ะจะเป็นสีดำทรงนี้โอ้โหครูเคชอบมาก ทุกคนดูสิ มันมีความชิคมันมีความ timeless มันมีความคลาสสิกอยู่ในใบเดียวกัน เวลาถือจะถือแบบนี้ก็ได้ หรือจะสะพายข้างแบบนี้เป็น cross body ก็ได้ หรือ จะถือเป็นแบบนี้ ในชุดที่คุณจะใส่ไปทำงาน ก็ได้ เห็นไหมว่า silhouette กระเป๋าเนี่ยก็ส่งผลกับลุคของคุณนะ สำหรับครูเคนะโลโก้แบรนด์เนมหรือ ความเป็น high-end ของกระเป๋าเนี่ยอาจจะไม่ได้ดึงดูดครูเคมากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่จะดึงดูดครูเคคือเนี่ยเรื่องของ silhouette สไตล์ของกระเป๋า หรือแม้กระทั่งวัสดุที่นำมาทำกระเป๋า พอถ้าเกิดคุณเลือกเป็นเนี่ยมันจะรู้เลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีกระเป๋าจำนวนมากอยู่ในตู้ เห็นครูเคสสอนแต่งตัวแบบนี้หลายๆคนจะคิดว่าหูครูเคสมีกระเป๋าเยอะมาก ไม่เยอะเลยแล้วครูเคสก็ถือซ้ำๆแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เบื่อ มันสามารถมานำมา styling ถ้าคุณ styling เสื้อผ้าเป็นแล้วคุณถือกระเป๋าใบเดิมๆอ่ะคุณจะไม่เบื่อเลย เหมือนคุณ styling เสื้อผ้าเป็นแล้วคุณใส่นาฬิกาเรือนเดิม มันไม่มีอะไรผิดเลยครูเคสอยากให้ทุกคนนำแนวคิดพวกนี้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองเนาะอ่ะมาถึงเรื่องของราคากระเป๋าโพลีนี่จะตกใบละ ไม่น่าจะเกิน 20,000 นะทุกคนน่าจะหมื่นกว่าๆถ้าใครรู้สึกยัง support ไม่ไหวกับราคากระเป๋าแบบนี้ เคยทำคลิปคลิปหนึ่งนะราคากระเป๋าไม่เกิน 3-4 พันลองไปดูได้ก็จะมีหลายๆฟังก์ชันที่ทุกคนเลือกเนอะจะได้รู้สึกว่า เอ้ยอันนี้เหมาะกับฉันอันนั้นเหมาะกับฉันแต่ทุกอย่างที่ครูเคสคัดสรรไว้ทุกคนอะ เชื่อเถอะว่ามันยังอยู่ใน พื้นฐานของการ แต่งตัวสไตล์ชิคสไตล์คลาสสิกแล้วเป็นอะไรที่ timeless ไม่มีตกยุคตกสมัย ถ้าอยากจะแต่งตัวดูดีอย่าลืมที่จะเลือกกระเป๋าให้เข้ากับสไตล์การแต่งตัวของคุณด้วยนะคะ